สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Light the World News กับผมปองพลปัญญามิตร มาเกาะติดทุกสถานการณ์สำคัญไปพร้อมกับผมนะครับ ตอนนี้มีเหตุการณ์ประหลาดใจเกิดขึ้นนะครับทุกคน แหล่งข่าวของเรารายงานมาบอกว่า พบประชาชนนะครับทำมือลักษณะแบบนี้ ซึ่งเหตุเนี่ยเกิดขึ้นในเมืองทองแถวบ้านเรานี่เอง ว่าแต่ท่านี้มันคือท่าอะไร วันนี้ผมปองพลนะครับจะลงพื้นที่พาทุกคนนะครับไปดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นครับผม ไปครับ โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็ลงพื้นที่มาเจอกับ เรียกว่าเป็นเด็กบัสแล้วกันนะครับ ตอนนี้เขาเราลองไปสัมภาษณ์กันดีกว่าครับผม สวัสดีครับ
ว่าไงครับ
พอดีผมเป็นนักข่าว ผมมาลงพื้นที่มาเขาเรียกว่ามาสัมภาษณ์
ทำไมคุณตาสีฟ้าคุณ
คอนแทคเลนส์คอนแทคเลนส์อ่า
อ่า
เอาว่าวันนี้ผมมีคำถามครับผม
อ่ะ
แหล่งข่าวผมแจ้งมาว่านะครับ เกิดปรากฏการณ์ที่แปลกใจ
ว่าแปลกใจเลยเหรอ
ผู้คนแปลกใจเลยแปลกใจเลย
ไม่แปลกใหม่แปลกตกใจแปลกใจ
แปลกใจพออ่ะคือได้ได้ได้ยินมาว่าคนทำท่านี้ มันคืออะไรครับคุณอรัน
อ๋อ
โอ้คุณชื่ออะไรนะครับ
อ๋อผมผมชื่ออะไรครับ
<laughs> ก็ครับ
คุณรู้ชื่อผมก่อนได้ไงเนี่ย
ผมมี sense อ่า sixth sense ท่านี้คืออะไรนะครับ
อ่า ท่านี้ก็คือเอ่อโปสเตอร์คอนเสิร์ตใหญ่ครั้งแรกของพวกเราแบบใหม่แบบใหญ่แบบจึ้งชีเซอร์ของพวกเราไงฮะ
อ่า มันยังไงนะครับ
มันพิเศษมากๆเลยครับผม เพราะว่ากว่าจะได้เป็นโปสเตอร์สวยๆแบบนี้ที่ทุกคนเห็นกันเนี่ย พวกเราตั้งใจกันมากนะครับเพราะฉะนั้นคุณเนี่ย
อ่า โห ครับผม
คุณเนี่ย
ผมทำไมฮะ
ไปให้ทีมข่าวคุณอะไปเก็บบรรยากาศด้วยเพื่อให้บีอัสไปชม
โอเคครับตัดภาพ เหม็นเหม็น <laughs> ครับตัดภาพไปภาพบรรยากาศเลยครับผม
วันนี้ทำอะไรครับ
เป็นเจ้าชายทะเลทรายครับผมกอบกู้โลกกันครับ
อารันเปลี่ยนตัว สี่สิบห้า หันฝั่งนี้แทนได้ไหม ไม่ได้เหรอ เออ
จิกเท้าเจ็บเท้า
ทุกคนอาจจะสังเกตว่าผ้าคลุมผมมันปลิวครับ ความจริงมันมีลมอะไรไม่รู้พายุสุริยะเกิดขึ้น มิวบอกว่าให้นึกถึงว่าเราเป็นคนที่จะมากู้ความล่มสลายที่นี่ฮะ แล้วก็ให้นึกถึงว่าเป็นเล่นหนังจริงๆเลย แล้วก็ส่ง inner ออกมาแบบความหวัง Avenger Assemble ตอนแรกเปิดเพลง Avenger ไปด้วยแต่ขำหมดก็เลยไม่ใช้ไม่ได้
เป็นไงบ้างครับสำหรับลุคที่เราถ่ายโปสเตอร์กันในวันนี้นะครับ เท่ไหมล่ะฮะ ถ้าเท่และชอบมากๆก็อย่าลืมส่ง เอส เอ็ม เอส มาบอกพวกเรากันได้นะครับ และก่อนจากไปในวันนี้นะครับ ผมมีเรื่องอยากจะชี้แจงเป็นเรื่องสุดท้ายครับผม ก็สำหรับคนที่มาคอนเสิร์ตของเรานะครับ คุณจะ ได้รับโปสเตอร์อันสุดเท่นี้กลับบ้านไปด้วยเลยนะครับผม วันนี้ก็หมดเวลาแล้วนะครับผม ผมปองพลปัญญามิตรก็ขอลาไปก่อน และสำหรับ Light the World News ในสัปดาห์หน้าจะเป็นยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมลาไปแล้วครับ สวัสดีครับ